โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนการ ตั้ง เอ่อ เป็นวิดีโอแบบกวนแบบ แบบนี้นะทุกคน
Pollapoom นั่นนั่นคือลูกเองหรือลูกแกล้งครู
ครู Pollapoom เขาเต้นแล้ว
อันนั้นคือ Pollapoom ใช่ป่ะแล้วอาชีระนอนจริงเหรอพื้นหลัง
ไอ้ละเขาหลับเขา Pollapoom เต้นดู
ปั่นอะ เดี๋ยวนะ
เออ วิธีทำก็ ของผมที่จะผมสอนนั่นก็คือการใช้ OBS นะ ไม่ใช่การใช้แบบใส่พื้นหลังแบบ background นะทุกคน โอเค วิธีการทำก็ก่อนอื่นทุกคนเข้ามา ใน Google นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้โหลด OBS ไว้ข้างล่างนะทุกคน อ่า เขียนเข้าไป OBS แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้นะทุกคน อันบนสุดกดเข้าไป แล้วก็กดที่ Windows นะทุกคน แล้วมันก็จะรอโหลดแป๊บนึงนะ เนี่ยก็โหลดไป โอเค ก็โหลดมานะครับผม พอโหลดมาเสร็จกดติดตั้ง นะครับ กด next กด next แล้วก็กด install ไปนะครับ แต่ พอ install เสร็จนะครับทุกคน ก็คือ มันจะรันแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับทุกคน ก็คือ มันจะเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเองเลยนะครับทุกคน เข้ามาปุ๊บ กด next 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 มาเรื่อยๆนะครับ มันจะมี ตัวติ๊กอยู่สามหัวข้อนะทุกคน มี streaming recording แล้วก็ visual camera นะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะทุกคน แล้วก็ วิธีทำก็คือกด Visual Camera ปุ๊บ อ่า ทุกคนเข้ามาใน OBS ผมเข้า ผมเข้ามาก่อนนะ โอเค เนี่ย อันนี้คืออันที่ผมทำแล้วนะ เดี๋ยวผมขอ คือทุกคนเข้ามาปุ๊บ มันจะมีอยู่อันเดียวนะทุกคน ก็คือจะมันเขียนว่าสกรีนนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง อ่า มัน มันจะเขียนอยู่แบบนี้นะทุกคน นี่ มันจะอยู่อันบนแบบนี้ โอเค ส่วนวิธีทำนะทุกคน ก็คือกดปุ่มบวกตรงนี้นะ แล้วก็ กดที่ Media Source โอเค แล้วก็ ใครเป็นวิดีโอสั้นๆ หรือจะมากอเองก็กดลูป กดลูปไว้ก่อนนะทุกคน มันจะวนเองนะ แล้วก็กดเบาก็คือค้นหานะทุกคน ค้นหา เหมือนกับ เราจะไปหาวิดีโอนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะสอนนะ ก็คือคุณจะหาวิดีโออะไรเดีย เอ่อ มารีเต้นนะ อ่าฮะ นี่ครับผม ก็เป็น เอาวิดีโอนี้แล้วกันนะทุกคน ก๊อป ก๊อปวิดีโอแบบนี้นะ แล้วก็ไปค้นหาว่า เอ็ม พี สี่ YouTube แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็เข้าไปลิงก์ไหนก็ได้นะ แต่ผมใช้ของเว็บนี้นะ แล้วก็กดวางนะครับ Ctrl V หรือว่าคลิกขวาเพจไปนะครับ แล้วก็กดเลือกเอานะครับ จะเอา หนึ่งพันแปดสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ของผมเอา หนึ่งพันแปดสิบ ไปแล้วกันนะครับ เน็ตค่อนข้างจะโอเคอยู่ โอเค แล้วก็กดโหลดไปนะครับ ให้มันขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ โอเค เนี่ย มันก็จะโหลดไฟล์ไปเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลด เมื่อกี้ผมเซฟไว้ดาวน์โหลด นี่ กด Open นะครับผม ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นก่อนนะ เพราะมันโหลดวิดีโอ คุณจะนั่งรอให้วิดีโอขึ้นก็ได้นะ แต่ผมกดโอเคไปเลยมันจะขึ้นเลย นี่ ก็จะประมาณนี้นะคุณ ถ้าคุณจะตั้งชื่อแบบสกรีนให้เป็นหลายๆสกรีน คุณก็เนี่ย เวลาบวกสกรีนปุ๊บ มันจะให้ตั้งชื่อนะทุกคน ก็ตั้งชื่อไปเลย หรือลืมตั้ง คลิกขวาที่สกรีน แล้วก็ rename แล้วก็เขียนว่ามารีสองอะไรก็ได้นะทุกคน นี่ แล้วก็ประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่ามันจะขายขั้นตอนนี้ไปไม่ได้ ไม่งั้นกล้องจะจะเป็นแบบนี้นะ โอเค เหมือนกับเข้าแอปมานะทุกคน ทุกแอปเลยอ่ะ มันจะมี setting กล้อง เอ่อ เหมือนกับ Discord อะทุกคน เนี่ย กดเข้าไปที่กล้อง มันจะเขียนว่า โอ บี เอส Virtual Camera นี่ กดเข้าไป ถ้าหากเราไม่ไปกดตรง Start Virtual Camera ตรงนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ โอเค ทุกคนดูกล้องผมนะครับ ดูเดี๋ยวเนี่ย ผมเปิดกล้องแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วผมก็ต้องไปกดตรงนี้นะ ตึ๊บ ทีเดียว แต่นี่ครับผม เอ่อ พอเวลาใช้แบบเนี้ยทุกคน คือตอนที่เราเปิดอะเราจะเห็นอักษรมันย้อนแบบนี้แหละ แต่พอเขาเห็นน่ะ มันจะแบบปกตินะทุกคน เหมือนกับเราถ่ายกล้องหน้านะทุกคนนะ ก็แค่นี้เลยครับทุกคน ใช้ทาง Zoom ใช้ทาง Classroom ใช้ทาง Discord ทางอะไรก็ได้นะทุกคน แค่มีแอปแก้ไขกล้อง ที่มันแก้ไขกล้องอะ่ะ ครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็มาอัดคลิปสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม